ตลกเฮฮานิทานอาเซียนมาแล้วครับวันนี้ตลกเฮฮานิทานอาเซียนขอเสนอนิทานของกัมพูชา เรื่อง หลวงตาเขลากับศิษย์เจ้าเล่ห์ มีหลวงตารูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดในถิ่นทุรกันดาร ชาวบ้านละแวกนั้นยากจน นานครั้งจึงจะมีคนใส่บาตรอาหารสักที วันหนึ่งหลวงตาจำต้องขี่ช้างไปตลาดกับศิษย์ลูกวัดเพื่อหาซื้ออาหารมาฉัน เมื่อถึงตลาดหลวงตาสั่งให้ศิษย์ไปเลือกซื้อของกินที่สามารถเก็บไว้ได้นาน ครู่เดียวก็กลับมาพร้อมกับเกลือ2 กระสอบขณะเดินทางกลับ ศิษย์เป็นฝ่ายหาบเกลือเดินตามหลังหลวงตาที่ขี่ช้างระหว่างนั้นหลวงตาก็แอบชำเลืองมองศิษย์อยู่บ่อยครั้ง หลวงตาเห็นศิษย์ผิวปากคำเพลงสบายอารมณ์ก็คิดว่าหาบเกลือคงเบาจึงให้ศิษย์มาขี่ช้างส่วนตนไปหาบเกลือแทนและนัดแนะกับศิษย์ให้ไปรอที่ต้นไม้ใหญ่ข้างหน้า แต่ศิษย์กลับบังคับช้างให้เดินเลื่อยไปจนถึงวัดหลวงตาเมื่อหาบเกลือได้ครู่เดียวก็หมดแรงเดินต่อไปไม่ไหวโอ้ยทำไมมันหนักแบบนี้อ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้ว จึงคิดนำเกลือไปซ่อนเพื่อตนจะได้เดินตัวเปล่ากลับวัด แล้วค่อยใช้ศิษย์มาหาบกลับไป เอาละแล้วซ่อนไว้ในน้ำนี่แหละ ว่าแล้วหลวงตาก็ผูกกระสอบเกลือไว้กับโขดหินอย่างแน่นหนา เรียบร้อย เมื่อถึงวัด หลวงตาก็ใช้ศิษย์มาเอาเกลือที่ซ่อนไว้ในน้ำ ซึ่งตอนนี้ละลายไปหมดแล้วพบแต่ปลาขยงตัวหนึ่งอยู่ในกระสอบศิษย์จึงตะโกนบอกหลวงตาว่า
เอ้ยหลวงตาครับปลาขยงมันกินเกลือหมดเลยครับ
หลวงตาจึงสั่งให้ศิษย์นำปลากลับวัดแล้วหุงหาอาหารมาถวาย ระหว่างนั้นหลวงตาก็พลอยหลับไปปล่อยให้ศิษย์หุงข้าวและปิ้งปลาจนเสร็จ ด้วยความหิวศิษย์จึงขโมยกินปลาหมดเหลือแต่ก้างที่มีแมลงวันตอมหลวงตาตื่นขึ้นมาเห็นศิษย์ก็แก้ตัวว่า
คือหลวงตาครับแมลงวันพวกนี้แอบกินปลาครับ
หลวงตาจึงสั่งให้ศิษย์ใช้ไม้หวายตีแมลงวันให้ตาย
ไอ้นี่เอาไม้หวายนี่ตีแมลงวันให้ตายเลยนะได้ครับ
บังเอิญมีแมลงวันตัวหนึ่งมาเกาะที่จมูกท่าน
เฮ้ยมันเกาะจมูกหลวงตาน้อยบังอาจนัก
ศิษย์ก็เลยตีอย่างไม่ยั้งจนหลวงตาเลือดอาบแล้วครับ
เฮ้ยโอ้ยเมาเมาเมา อุ้ยตายหลวงตาขอโทษครับลืมตัวครับ
ด้วยความตกใจศิษย์วิ่งหนีกลับบ้านไม่กล้ามาที่วัดอีกเลยครับ
โอ้ยมันตีสะน่วมเลยแล้วก็วิ่งหนีไป เอ้ย
ต่อมาหลวงตาคิดจะให้ศิษย์กลับมาจึงเอาคาถาที่เรียนมามาท่องหวังให้ศิษย์ใจอ่อนยอมกลับมา ศิษย์รู้ข่าวก็แกล้งทำทีกลับมาเพื่อให้ท่านเชื่อว่าคาถานั้นศักดิ์สิทธิ์หลวงตาเองก็เชื่อสนิทใจ จึงท่องคาถากำบังตนดูบ้าง
จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น
ศิษย์ก็แกล้งทำมองไม่เห็นหลวงตาจนท่านหลงเชื่อ
เฮ้ยมันไม่เห็นเราไม่เห็นหลวงตาเลยไม่เห็นหลวงตาเลยเอ้ยมันเชื่อเรา
วันต่อมามีญาติโยมนิมนต์หลวงตาไปฉันเพลที่บ้านศิษย์จึงแนะนำว่า
หลวงตาครับห่มจีวรก็พอครับจะนุ่งสบงให้ยุ่งยากทำไมหลวงตาก็หลวงตามีคาถาบังตนไม่มีใครมองเห็นหรอกครับหลวงตา เออจริงของมันฮะ <laughs>
หลวงตานึกกระหยิ่มยิ้มย่องทำตามที่ศิษย์บอกไม่ใส่สบงไปเมื่อไปถึงบ้านญาติโยมท่านนั่งเผลอไม่สำรวมครับ ญาติโยมเห็นเข้าครับ
เฮ้ยนั่นมันลูกมะเฟืองหลวงตานี่หว่าเฮ้ย <laughs> หลวงตาแต่มานั่งท่านั้นละครับ
ทุกคนพากันหัวเราะคิกคักไปหมด
เฮ้ยมันเห็นอะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วเห็นลูกมะเฟืองเรา
หลวงตาอับอายจึงรีบกลับวัดทันทีครับ
โอ้ย
และต้องไปต่อว่าศิษย์ด้วยความโมโห
เฮ้ยแกบอกว่าไม่มีใครเห็นไงนางเผลอโดยเดียวเห็นทั้งบ้านเลยอ่ะเฮ้ย
ฝ่ายศิษย์ก็แกล้งบอกว่า
พ่อหลวงตา คืองี้นะหลวงตาเดินผ่านใต้ต้นมะเฟืองหน้าวัดใช่ไหมครับ
เออใช่แล้วไง
โอ้ยคาถาเลยเสื่อมครับคาถานี่นะครับเจอต้นมะเฟืองไม่ได้ครับมันเสื่อมหมดครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
หลวงตาหลงเชื่อตามที่ศิษย์บอกเช่นเดิมครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาศิษย์เจ้าเล่ห์ก็อยู่รับใช้หลวงตาอย่างสงบสุขและมีความสุขต่อไปครับ